ขออนุญาตแนะนำตัวเผื่อใครจะยังไม่รู้จักกันนะครับ ร้านยูสไมล์คาร์เราเป็นร้านเล็กๆที่ทำทั้งเรื่องของรถมือสองและงานดูแลรถยนต์พวกพ่นกันสนิมสปาภายในซักเบาะฟอกพรมขัดเคลือบสีเคลือบแก้ว ในส่วนของรถมือสองร้านเราไม่ได้มีรถเยอะครับร้านเราเป็นร้านเล็กๆเราเน้นเรื่องของการคัดรถที่มีคุณภาพ แล้วก็รีวิวการใช้งาน รีวิวสภาพของรถอย่างตรงไปตรงมาทุกๆคันรวมถึงเรื่องเล่มทะเบียนกรรมสิทธิ์ที่มีการให้รายละเอียดครบถ้วนทุกอย่างคอนเซ็ปต์ของร้านครับถ้าเป็นรถที่เราจะใช้เอง เราจะซื้อไหม คุณภาพมันดีพอที่เราจะตัดสินใจ หรือเปล่า อย่างเช่นสวิฟคันนี้ก็เช่นกัน ตั้งแต่ไปดูรถเลยก็ทำรีวิวชัดเจนเลยนะครับรถว่าลูกค้าขับไปขูดขีดอะไรมาบ้าง แต่แน่นอนครับรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อเพราะตามนโยบายของร้านเราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่ออยู่แล้วรวมถึงกรรมสิทธิ์การโอนเลขเครื่องเลขถังต้องตรงเลขทะเบียนต้องตรงไม่มีการสวมไม่มีการชำรุดไม่มีการเปลี่ยน นอกเหนือจากเรื่องของโครงสร้างกรรมสิทธิ์เครื่องยนต์กลไกที่มันจะต้องใช้งานได้จริงๆแล้วเนี่ย เราก็ยังรู้สึกว่าเราอยากให้รถที่เราจะขาย ให้กับลูกค้าได้ไปใช้งานเนี่ยมันดีขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพ่นกันสนิมที่ร้านเราก็มีบริการซึ่งเราทำให้รถมือสองทุกคันที่เราขายเช่นเดียวกันครับ หรือแม้กระทั่งงานเรื่องผิวสีที่ร้านเราก็เป็น car detailing ขัดสีเนี่ยได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นขัด compound หรือขัด finishing polishing ทุกอย่าง จนจบนะครับรวมถึงงานเคลือบเราก็มีนะครับเคลือบแก้วเคลือบกราฟีนทุกอย่างก็มี ส่วนงานภายในก็เช่นกัน อย่างที่เราบอกคือถ้าเป็นรถเราเราชอบแบบไหนเราก็จะทำแบบนั้น ภายในรถมือสองคนใช้คนก่อนหน้าไม่รู้ว่าใช้มาแล้วดูแลความสะอาดได้ดีได้เพียงพอหรือเปล่า อันนั้นไม่สำคัญครับพอมาถึงที่เราเราจัดการเคลียร์ให้หมดอย่างที่เห็นควันฟู่ๆนี่ก็คือการ blue steam ด้วยไอความร้อนนะครับ ฆ่าเชื้อช่วยลดกลิ่นอับฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียได้นะครับ แน่นอนครับนอกจากเรื่องการขับขี่ที่ดีสุขอนามัยที่ดีช่วงล่างที่ดีนะครับ การขับขี่จะต้องถูก test โดยผมทุกๆคันแบบนี้ว่าเมื่อใช้งานไปจริงๆแล้วเราพบจุดบกพร่องอะไรเกี่ยวกับรถอีกบ้างถ้ามันเรียบร้อยดีสุดท้ายคือเรื่องความสวยความงามครับรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว แน่นอนมันจะเป็นริ้วเป็นรอยอย่างที่คุณเห็นเนี่ยแหละ ผมเชื่อเสมอนะครับว่าการที่เราซื้อรถมือสองเนี่ยไม่จำเป็นที่เราจะต้องทนรับกับสภาพที่มันมีความบกพร่อง ในเมื่อถ้าเรามีความสามารถที่จะจัดการให้มันดูดีได้ เราก็จะทำ เหมือนกับที่ผมบอกว่าผมอยากได้อะไรแบบไหน ผมก็จะทำแบบนั้น เช่นกันครับ ตัวอย่างที่ให้คุณดู ตะกี้รถริ้วรอยทั้งคันเลย เราปรับสภาพขึ้นมาได้ใสแบบเนี้ย ผมเชื่อว่าบางครั้งคุณไปออกรถป้ายแดงคุณยังอาจจะอายเลยด้วยซ้ำกับคุณภาพของผิวสีที่ได้มาในระดับนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ เราตั้งใจทำรถทุกคันเพื่อให้คุณมีความสุขในการที่จะซื้อรถไปแล้ว ได้ไปใช้งานด้วยรอยยิ้มจริงๆ รู้ใช่ไหมครับว่า คำว่า ยูสไมล์คาร์ เราตั้งชื่อร้านนี้มาจากคำว่ารถที่ทำให้คุณยิ้มได้ ดังนั้นรถมือสองทุกคัน ที่ร้านเรา จะขายให้กับลูกค้า เราตั้งใจจริงๆครับ ที่จะทำให้มันเป็นรถที่ทำให้คุณมีความสุข หน้าที่คุณเหรอ ก็แค่เลือกดูว่าคันไหนที่ใช่